ชาวราศีพิจิกครับเป็นหนึ่งในราศีที่มีเสน่ห์เป็นพิเศษนะครับมีเสน่ห์มากที่สุดนะฮะในช่วงเดือนนี้นะครับ เนื่องจากว่าดาวศุกร์นะฮะโคจรดาวศุกร์เรื่องความรัก ความผูกพัน และเสน่ห์นะครับเทพวีนัสเทพแห่งเสน่ห์ความสวยงาม โคจรเล็งนะครับเรียกว่าการใช้เสน่ห์ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ใช้อะไรได้บ้างนะฮะเรารู้ละว่าพิจิกมีเสน่ห์แต่เสน่ห์เราก็นึกถึงแต่เออสวยงามหล่อเหลา แล้วก็ความรักถูกไหมแค่นี้นะครับโอ้โหจริงๆได้ประโยชน์เพียบนะครับฉะนั้นเราจะมา ว่ากันเป็นข้อๆว่าเออเราใช้เสน่ห์ในช่วงนี้ ดาวมันมาให้คุณหรือให้ของเราแบบเนี้ย เราไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นอะไรได้บ้างนะครับก่อนอื่นอย่างแรกครับเสน่ห์อย่างแรกเนี่ยมันเสน่ห์ของความรักนะเพราะว่า ดาวศุกร์โคจรอยู่ในตำแหน่งแห่งความรักความใคร่ความผูกพันนะครับ ฉะนั้นอ้าวใครที่โสดอยู่นะ ถึงเวลานะชอบใครคุยนะ จะคุยจะจีบจะชอบจะโอ้โหได้นะฮะนี่คือเจ็ดจุดเด่นมากนะครับใน ช่วงนี้ถ้าชอบใครคุยเขาจะรู้สึกดี หรือคุยแล้วมันจะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ อันนี้เด่นมากครับ หรือแม้แต่ช่วงนี้นะฮะ ใครที่มีแฟนนะครับช่วงนี้ แฟนจะรู้สึกดีกับเราเป็นพิเศษนะฮะ แฟนรักแฟนหลงนะครับคุย ช่วงนี้เราอาจจะวานให้แฟน ซื้อนั่นให้หน่อยซี่ซื้อให้หน่อยซี่นะฮะหรือว่ามารับหน่อยซี่คือช่วงนี้อ่อนอ้อนได้นะฮะ ยกตัวอย่าง โอเคนะครับว่าถ้าสมมติว่าเรา อยากให้แฟนทำอะไรให้ ช่วงนี้คุยดีๆนะ ดาวศุกร์คือดาวแห่งความสุข ดาวศุกร์คือดาวแห่งเสน่ห์ และความอ่อนหวานนะฮะดาวศุกร์ไม่ใช่ดาวแห่งความแข็งกร้าว ถ้าดาวอังคารเนี่ยโอเคแข็งกร้าวได้ ดุดันได้นะครับแต่ว่าดาวศุกร์มันจะตรงข้ามกันนะฮะ มันจะเป็นแนวเสน่ห์จริตจักร้านหรือแม้แต่ ความพึงพอใจนะฮะอารมณ์อร่วยนะครับใจเย็นๆคุยดีๆแต่งตัวดีๆเออช่วงนี้แต่งตัวให้ ให้ดูแบบดูสะอาดตานะ จริงๆไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหแบรนด์ดังแบรนด์หรูนะฮะ และจริงๆคนราศีพิจิกก็ไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่ต้องตามเทรนด์ตามแบรนด์ทุกอย่างไม่ใช่ครับ เขามีสไตล์ในการแต่งตัวของเขาแต่ช่วงนี้นะฮะ เรารู้สึกว่าเสื้อตัวไหนที่เราใส่แล้วมีความมั่นใจพิเศษหรือว่าชุดไหนใส่แล้วมีเสน่ห์ในความรู้สึกของเราเป็นพิเศษเอามาใส่บ่อยๆครับ ในช่วงเดือนนี้นะฮะ ถ้ามีกี่ตัวก็ สลับวันเอานะฮะนี่แหละ เราต้องเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเอง เวลาคุยกับใครคนจะรู้สึกดี ไว้วานให้ใครช่วยเหลือนะครับมันก็จะเด่น ผมยกตัวอย่างนะฮะประการต่อมานะครับ มันมีแรงดึงดูดลูกค้าได้นะ เสน่ห์สำคัญเสน่ห์ที่สองเมื่อสักครู่นี้เสน่ห์แรกเกี่ยวกับเรื่องความรัก เสน่ห์ที่สองใช้กับลูกค้าครับ บางทีนะฮะ คุยกับลูกค้า คุยกับคนที่เราต้องเกี่ยวพันกับเรื่องเงินทองนะฮะมันจะสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับ บางทีนะ การที่เราจะเป็นนักขายนะฮะไม่จำเป็นว่าต้องขายของเก่ง แต่ พูดแล้วคนเชื่อ นึกออกไหมฮะนี่คือจุดเด่นนะครับ ขายเก่งนะฮะยังสู้ พูดแล้วให้คนเชื่อไม่ได้นะฮะ พูดให้คนเชื่อความเชื่อคือความศรัทธา ฉะนั้น หลังจากที่เราขายไปบางที เขาอาจจะฟังหรือเรามีสินค้าอื่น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 แนะนำเนี่ย เมื่อเขาเชื่อและศรัทธาแล้วนะฮะมันก็ ง่ายหน่อยนะครับเห็นไหม ฉะนั้นช่วงนี้ครับคนราศีพิจิกนะครับ อารมณ์นะครับของดาว มันมาในมุมของ คนพร้อมจะฟังเรา คนพร้อมจะเชื่อเราคนพร้อมจะ ว่าไงว่ากันกับเรานะครับในสิ่งที่เราเอ่ยออกไปนะฮะฉะนั้นมันก็ ทำให้ผู้ใหญ่เมตตานะฮะ เพื่อนช่วยโปรโมทช่วยเหลือนะครับหรือแม้แต่คนเข้าหานะครับมีคนเข้าหาของเราเข้ามาหาเอง ถ้าเราไม่ได้ค้าขาย เราทำงานออฟฟิศทั่วไป ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูมันก็ดีเนาะ มันก็ทำให้อะไรหลายอย่างมันง่ายขึ้นนะฮะเนี่ยครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานะฮะ ก็ใช้เกิดประโยชน์เนาะ แล้วก็นะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เราสามารถจะ หยิบจับทำอะไรนะฮะ ที่สำคัญสำคัญมันจะง่าย เรื่องยากๆมันจะง่ายขึ้นนะฮะ นี่แหละมันก็ทำให้เราเกิดประโยชน์นะครับเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับในการหยิบจับขยับขยายทำวานให้ใครช่วยเหลือ หรือบางทีช่วงนี้ครับสื่อสารอะไรไป คนเชื่อถือเชื่อฟังนะฮะ บางทีนะครับข้อต่อมานะฮะ มันสามารถสร้างแรงดึงดูดนะครับให้คนมาช่วยเหลือโดยที่เราไม่ต้องขอร้องก็มีนะฮะ มันก็มีเยอะนะครับเพื่อนๆเคยเจอไหม ประเภทแบบบางเหตุการณ์นะฮะ เรามีความเดือดร้อนแต่ว่า เออเราก็ไม่ได้เอ่ยปากอะไรแต่มีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือเฉยเลยนะหรือมีคนมาช่วยเมตตานะครับจังหวะดาวตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ เราต้องมีดาวแห่งคนช่วยเหลือหรือดาวแห่งเสน่ห์มันเข้ามาพอดี ซึ่งมันตรงกับช่วงนี้พอดีนะครับช่วงเดือนนี้นะ ก็ใช้รีบใช้เกิดประโยชน์นะครับ ต่อมาครับไม่ว่าเพื่อนๆจะ ทำอะไรเป็นผลงานของตัวเราเองนะครับ จะสำเร็จได้ง่าย ไว้วานให้ใครช่วยเหลือก็จะสำเร็จได้ง่าย การพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองการทำอะไรที่สำคัญสำคัญ มันก็สำเร็จได้ง่ายนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะในช่วงนี้ ผมเลยเรียกว่าเป็นช่วงที่ บุคลิกการคุยนะฮะ เป็นช่วงที่เราน่าคุยน่าคบน่าร่วมงานด้วยนะครับ เห็นไหมใช้เสน่ห์เกิดประโยชน์ก็แปลว่า เราอาจจะไม่ต้องแบบแต่งตัวหรูนะฮะเพราะเสน่ห์บางอย่างมันมาจากการทำให้คนรู้สึกเชื่อถือ เสน่ห์บางอย่างมันเหมาะกับการ สายบริหารสายการคุยสายการ เรียกว่าเจรจานะฮะหรือแม้แต่เป็นผู้ให้คำปรึกษา ช่วงนี้คนจะเข้ามาหาเราเยอะขึ้นนะครับ มันก็จะมี คนมากหน้าหลายตา ช่วงนี้เข้ามาวานให้ช่วยก็มี มาเป็นขอคำปรึกษาก็มี มาเล่ามาระบายนะครับสังเกตไหม ช่วงเดือนนี้นะครับตั้งแต่ต้นเดือนมาละ มีคนมาเล่ามาระบาย เรื่องอะไรไม่รู้นะฮะเรื่องครอบครัวเรื่องงานเรื่องบ้านเรื่องส่วนตัวนะฮะเต็มไปหมดนะครับ นี่ฮะกลิ่นอายของ คนมีเสน่ห์นะครับในช่วงเดือนนี้ มันมีประโยชน์หลากหลายอย่างนะถ้ารู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ เราในภายภาคหน้าเราช่วยเหลือเขานะครับในภายภาคหน้าเขาเดือดร้อนแล้วเขาอาจจะช่วยเหลือ บางอย่างเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมานะฮะผมดูว่าเพื่อนๆของคนราศีก็คือตัวเราครับคนราศีพิจิกนะฮะ มันเป็นช่วงที่เราสามารถจะ เอ่ยปากนะครับ ขอความร่วมมือกับใครง่ายขึ้นนะครับมันก็ดีนะครับเมื่อเราเอ่ยปากแล้วคนเข้าใจเชื่อถือเชื่อฟังนะครับบุคลิกในการ present งาน ในการคุยในที่ประชุม มันจะมีความเนียนนะครับ เราอาจจะทำการบ้านในการพูดคุยเยอะหน่อยมันก็มีความมั่นใจเมื่อทำการบ้านในการคุยอะไรก็ตามแล้วนะครับ ทำการบ้านหรือว่า เตรียมการที่จะคุยนะฮะมันก็มั่นใจขึ้นพอมั่นใจขึ้น ความกล้าในการนำเสนอ มันจะลึก และไปโดนใจใครหลายคน ที่เราคุยด้วยนะครับในช่วงจากนี้ไป มันก็ทำให้ เราอาจจะทำงานเปิดตัว เปิดตัวสินค้านะฮะหรือไปเจรจาเรื่องสำคัญนะฮะไปไกลเกลี่ยอะไรใครนะครับมันก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับนี่คือจังหวะดาวที่มันเด็ดนะครับ โอเคเนาะ บางทีเราจะวานให้ใครช่วยนะครับเรื่องนิดๆหน่อยๆหรือเรื่องใหญ่ ปกติจะยากหน่อยเอาอยู่ๆก็ได้เฉยนะครับ บางทีครับ ถ้าใครที่ทำงานประเภทแบบลงทุนนะฮะ บางทีก็จะเจอหรือว่าเป็นทำอะไรก็ตามนะฮะมันจะมีดึงดูดพวกสปอนเซอร์ได้นะครับหรือว่าคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือถือว่าถ้าเราไม่ได้เป็นมนุษย์ที่อยู่ในสื่อ มันก็จะมีคนเมตตานะครับ อยากช่วย อยากให้โอกาสนะเห็นไหมแจ๋วไหม นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ หรือบางทีเราอาจจะ เป็นคนที่ใครเห็นคุณค่าของเราได้ชัดเจนขึ้นเป็นคนที่น่าคุยน่าร่วมลงทุนด้วยนะครับก็โอเคนะครับ มันคล้ายๆกับว่า เสน่ห์ที่คนเชื่อถือนะฮะ มันสามารถจะทำให้ เรา มี power นะครับอยู่ในมือโดยที่ เราอาจจะไม่ต้องแบบใช้ตำแหน่งในการ สั่งการนะฮะแต่ว่า เราพูดนิดนึงคนทำตามคนเชื่อถือนะฮะไม่ต้องมีหลักฐานอะไรประกอบเลย อยู่ๆคนเชื่อถือเชื่อฟังเฉยเลยนะฮะขายงานขายได้ง่ายขึ้นนะฮะ แรงดึงดูดนะครับในเรื่องของการทำการค้าก็เด่น แรงดึงดูดเรื่องความรักก็เด่น แรงดึงดูดนะครับในการทำให้ มีคนอยู่ข้างๆเราตลอดเวลาก็เด่นนะฮะถือว่าเพื่อนๆ ช่วงนี้นะครับโอ้โหเจอเรื่องหนักๆเจอเรื่องเครียดนะครับเสน่ห์มันจะทำให้ ยังมีคนอยู่ข้างๆเรานะฮะไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม แรงดึงดูดของเสน่ห์มันทำให้ พอจะมีคนเมตตาและก็ช่วยเหลืออยู่ข้างเราได้เสมอนะครับ ก็โอเคนะครับนี่คือหลักๆของ คนราศีพิจิกนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะฮะเดือนแห่งเสน่ห์ ใช้เสน่ห์ให้เกิดประโยชน์อะไรได้บ้างตามแต่ละข้อ ดังนี้นะครับโอเคครับโชคดีนะฮะ แต่งตัวโอเคแต่งตัวดีๆนะฮะแต่งตัวสะอาดตา ใส่เสื้อผ้าที่เรามั่นใจ แล้ววันนั้นจะเป็นวันที่ดี ถ้ามีวันสำคัญต้องคุยต้องพูดต้อง present หรือต้องเจรจา มันจะเป็นสิ่งที่เราทำและสำเร็จนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ